สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยค่ะ ค่อนข้างที่จะเข้าดีมากเลยลาภลอยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะ อืม เด่นหน้าปกเลยติดที่มีงวดนี้มามีหกศูนย์เจ็ดอ่าห้าตัวตรงนี้ก็จะมีหกห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ ค่อนข้างที่จะเดินดีมากเลยหน้าปก ดูแนวทางงวดที่แล้วก่อน อ่ามีหกด้วยหกติดที่ บนอีกแล้ว ออกแปดหกเจ็ดตรงนี้ติดติดที่สองตัวด้วยนะหกกับเจ็ดนะคะ ห้าตัวตรงเขาติดที่บน ของลาภลอย แอดชอบแนวทางลาภลอยมากเลย ดู ย้อนหลังของเขา เหมือนที่บอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกงวดแล้วค่ะ ติดบนก็ติดบนจริงๆด้วยแฮะงวดที่แล้วหนึ่งนะหกหกติดที่บนอืม งวดนี้ตัวเลขค่อนข้างที่จะมาแปลกจากเพื่อนเลย ระวังไว้เพราะว่าเขายังไม่เคยหลุดเนาะ เขายังไม่เคยหลุดนะ จะหลุดงวดนี้ไหม หกศูนย์เจ็ด อ่างวดนี้ค่ะ เหมือนเดิม เข้าดีมากเลย อ่าศิลาเลขค่ะ ศิลาเลขงวดนี้หลักสิบหกสามศูนย์สามค่ะ หกหกสี่ ศูนย์สี่ตัวที่เขาเน้นห้าหกสี่ห้าศูนย์สี่ ล่างค่ะจะมีหกเก้าห้าเก้าเน้นก็หกแปดห้าแปด ประมาณนี้เลยนะคะข้อมูลศิลาเลข งวดที่แล้วค่ะ ให้ล่างออกบนซะงั้น มีหนึ่งแปดติดมาด้วยนะเนี่ยถ้าเป็นศูนย์แปดเรียบร้อยเลยออกติดที่บนให้หกเจ็ดล่างออก หกเจ็ดล่างออกบน อ่าข้อมูลศิลาเลขประมาณนี้ ฝั่งนี้ค่ะเลขดารา ยี่สิบชุดงวดนี้ค่ะแคปได้แคปค่ะเดี๋ยวให้ดูข้อมูลเก่า อ่าข้อมูลเก่าก็เรียบร้อยเลย หกเจ็ดติดที่บนค่ะยี่สิบชุดตรงๆอืมงวดที่แล้ว ล่างหลุดนะคะ ไปไม่ถึงสองแปด ให้ถึงแค่สองเจ็ด อืม ฝั่งนี้ใครชอบแคปไปดูแคปได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่าอามาให้ลาบงวดนี้ค่ะ ศูนย์แปดหกแปด มีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหก หกสองหกสามหกเจ็ดหกสี่หกหนึ่งหกห้าค่ะสามตัวห้าศูนย์สองห้าหกสองค่ะ แคปได้แคปจ้าที่ให้ดูงวดเก่า อืมงวดเก่าอามาก็ไม่เข้านะคะงวดที่แล้วค่ะ อ่านอนมาหน้านี้ค่ะงวดนี้ หลักสิบมีเจ็ดห้าหนึ่งห้านะคะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดค่ะสามตัวสี่เจ็ดสองสี่หนึ่งสองค่ะน่านอนมาก ใครชอบก็ อ่างวดที่แล้วน่านอนมา ตรงๆแล้วค่ะหกเจ็ดค่ะมีตัวล็อกด้วยให้หก ประมาณนี้อ่าเข้านะคะ อืม จับวางค่ะงวดนี้ค่ะ จับวางข้อมูลหลักสิบมีหนึ่งห้าเจ็ดห้านะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวเน้นค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองค่ะ เม็ดเดียวห้าหนึ่งเจ็ดจ้า จับวางงวดที่แล้วก็เข้านะคะ ให้หกเจ็ดค่ะเป็นตัวรองไม่ได้เน้นนะคะเข้าตัวนี้ตัวเน้นให้ไม่เข้านะคะ อ่าประมาณนี้เลยค่ะ คนตาทิพย์ค่ะงวดนี้ สามห้าสองห้าค่ะตัวจัดให้สามสี่สามเจ็ดสองสี่สองหนึ่งค่ะ ท้ายสองตัวสองเก้าศูนย์เก้าเลยค่ะ งวดที่แล้วค่ะ ท้ายสองตัวเข้าที่ศูนย์แปดนะคะสองแปดนะคะให้สองเก้าอ่า ถือว่าเข้านะคะ กดบาททิพย์เข้าล่างค่ะ อาจารย์ฟ้าสั่งงวดนี้ค่ะ ชุดเดียวสามห้าเจ็ดนะคะห้าเจ็ดห้าสองห้าหนึ่งห้าหกค่ะ อาจารย์ฟ้าสั่งงวดที่แล้วติดที่ล่างนะคะแปดสองสองแปดออกสองแปดล่างนะคะ อ่าถือว่าติดที่ล่างก็เข้านะคะสี่ชุด ต่อไปหน้านี้ค่ะลาภลอยฟันธงค่ะ ตัวเลขใหญ่แอดชอบ เจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดสองเจ็ดสาม มีเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามค่ะล่างแปดหกเก้าหกค่ะตัวเน้นแปดเก้าเก้าเก้าค่ะ งวดที่แล้วติดที่หกเจ็ดด้วยค่ะเข้านะคะ เข้าค่อนข้างที่จะเยอะแต่เป็นตัวรองด้วยนะ อืมประมาณนี้ค่ะ นี่แปดสองก็เข้าสองแปดออกให้สองแปด ให้แปดสองออกสองแปดล่างด้วยอ่าประมาณนี้นะคะ หน้านี้ค่ะ โยนเหรียญงวดนี้ค่ะตัวเน้นหกห้าศูนย์ห้าหกสองศูนย์สองค่ะ ล่างห้าเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะ แคปไปดูได้จ้า งวดที่แล้วหน้านี้สลับบนสลับล่างเลย ให้บนออกล่าง ให้ล่างออกบนอ่าประมาณนี้ค่ะ อืมสลับ เข้าบนเข้าล่างจะสลับกันเฉยๆหน้านี้ไม่มีอะไรนะคะ ต่อไปเลยหน้านี้ค่ะ ข้อมูลพิเศษหลักร้อยงวดนี้ หลักร้อยสี่ห้าสามหลักสิบหนึ่งศูนย์ห้าหลักหน่วยสองสามเจ็ดค่ะ จับได้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ อ่างวดที่แล้วเข้าหกเจ็ดตรงๆนะคะข้อมูลหน้านี้ อ่า ติดที่บนตรงๆสามตัวไม่เข้านะคะ อืมพระอาจารย์เลขพระอาจารย์งวดนี้ค่ะ เลขพระบอกงวดนี้ศูนย์ห้าค่ะสามศูนย์สองศูนย์เจ็ดตัวเน้นสามศูนย์สองสามศูนย์เจ็ดล่างห้าสองค่ะห้าเก้าอ่า อืมงวดที่แล้วติดบน ให้หกเจ็ดล่างออกหก ออกหกเจ็ดบนก็ถือว่าติดนะคะติดมาตัวติดบนนะคะถือว่าเข้านะ ลาภลอยงวดนี้ค่ะลาภลอยฟันธงหนึ่งห้าค่ะหนึ่งเจ็ดค่ะ อ่าเม็ดเดียวสี่หนึ่งเจ็ดล่างเก้าสองเก้าห้าค่ะ งวดที่แล้วเข้าที่ล่าง บนไม่เข้าติดที่ล่างให้แปดสองออกสองแปดนะคะถือว่าเข้านะคะล่างนะ อ่า อ่าลาบเราปักหลักค่ะงวดนี้ มีสองเจ็ดสามเจ็ดค่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ สองชุดก็จะมีสามสองตัวเน้นเขาสองสองเม็ดเดียวห้าสามสองห้าสองสองค่ะ แคปได้แคปค่ะ อืม หน้านี้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ลาภลอยปักหลักสองตัวล่างงวดนี้ค่ะ อืมแคปได้แคปค่ะจะมีศูนย์เก้าสองเก้าตัวเน้นศูนย์หกสองหกค่ะ อ่างวดที่แล้วปังมากเลยล่างก็คือล่างมาล่างสองแปดตรงๆด้วยนะคะอ่า ประมาณนี้จ้า เข้านะคะ ให้สองตัวล่างก็สองตัวล่างมา สองแปดตรงๆ ศูนย์หกโอ้โหสวยอยู่นะศูนย์เก้าหรือเปล่าอ่าเก้าติดมาด้วย หน้านี้อย่ามองข้ามค่ะ หน้านี้ข้อมูลให้หนึ่งเก้านะคะมีหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามค่ะสองตัวล่างแปดเจ็ดเก้าเจ็ดค่ะแปดเก้าเก้าห้าค่ะ งวดที่แล้วติดแปดสองมาด้วยนะคะแปดมาล่าง ออกสองแปดให้ถือว่าเข้าล่างนะคะถือว่าเข้า อ่าติดล่าง ข้อมูลล่าง เข้าที่ล่าง เลขดับงวดนี้ค่ะแคปไปดูได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่า ขออนุญาตผ่านเลขดับหน้านี้นะคะ ฝันดีค่ะหน้านี้ ให้ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดอืม มีศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดล่างสาม เก้าหกเก้า หกเก้าห้าเก้าแปดเก้าเก้าเก้าสองเก้าศูนย์เก้าอ่า อืม งวดที่แล้วหน้านี้ไม่เข้าค่ะ ติดที่ล่างไปแปดสองออกสองแปด ฝันดีติดที่ล่างถือว่าเข้าล่างนะคะ หน้านี้ยาใจคนจนงวดนี้ค่ะ สี่ห้าสามสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่สี่สี่สามสี่สองสี่หนึ่ง ล่างหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสองหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดค่ะ อืม งวดที่แล้วให้บนออกล่างให้ล่างบอกออกบนถือว่าเขาเข้านะคะ ออกสองแปดล่างก็ให้แปดสองบน แล้วก็ล่างเขาให้เจ็ดหกออกหกเจ็ดบนอ่าถือว่าเขาเข้านะ ตัวเลขเขาแค่นี้เองเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย อ่าท้ายเล่มค่ะงวดนี้ หกห้านะคะหกเจ็ดหกสี่หกสามหกสองสามหกเจ็ดสามหกสี่ค่ะสามตัวห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์สองค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ อ่าประมาณนี้ค่ะ ท้ายเล่มเลยท้ายเล่มของลาภลอยงวดนี้ศูนย์สี่หกสี่ค่ะศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดหกเจ็ดหกสามหกสองห้าศูนย์สองห้าหกสองค่ะ ตรงนี้หกสองเจ็ดสองค่ะแคปได้แคปได้จ้า งวดที่แล้วไม่เข้านะคะอ่า ท้ายปกค่ะบางคนก็ชอบแค่ท้ายปกแคปได้แคปนะคะ อ่า ให้แคปนานๆเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดี มีชัยถูกหวยมีเงินใช้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ